ตอน VIP ปาร์ตี้ และนำเสนอตอน การ์ตูนพาฮาเออเดี๋ยวซอย อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ คนมารีบก็เลยต้องขอโทษ
โอ้ยไม่ได้
ผมเป็น VIP อ๊อกกี้ รู้จักบ้าง
ไอ้ก็ขอเชิญ
ไอ้โอ้โห มันเศร้ากล้วยทอด ภาษาอะไร ภาษาอะไรภาษาอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้แบบที่คนซื้อโอเค คนเทพเอา ไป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 สนไม่สนใจ อ่า เอา ไม่มีใครสนใจผม
ผมก็บอกแล้ว
โอ้ย ไป ไป อุ้ย ว้าวเจอสาวติด ลาลาลา แมงเฮ้ยอ่ะ
อะไรน้อง
ว่าอะไรอุ้ย นี่ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ย โอ้โห
ไปแล้วไป
เฮ้ยสับปะปัง นี่นี่นี่คน โอ้นี่ ไอ้ เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นมองอะไรไม่เห็น นี่ อุ้ยโอ้โอ้ sorry ครับอุ้ย เออไม่มีอะไรก็สั่งเรื่องของเขาอีรีบาซอไอ้หน้าเห็นนะ เออเป็นอะไรของเขา
แปลก
เอ้า โอ้โห หลายพัน ว้ายผีหลอก ใคร ตกใส่เม็ด ตกใส่หมดนี่ ว้ายผีหลอก
มันลง น้ำ
เฮ้ยผมกลัวแล้ว มานี่ นี่ก็ระวัง รู้มึงไง นั่นไง
ไปเลยไปเลย
อ๋อ เนี่ย ละคร สวัสดีครับผมชื่อโซเอแล้วก็ไม่อาบาตเยดบาจิ ไม่ไม่ไม่จะน้อย คนกำลังจีบสาวหนูนี่ เฮ้ย เออ แบบห่วย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอ่ะ งงงงไอ้บัง วิ่งไปมึงไอ้บังไอ้บ้าบ้าไอ้บัง เฮ้ยเรียกฉันดูที่ฉันมาปากคำ สวัสดีครับผมไม่ได้ปากคำครับ มันเป็นคำเรียกของโซอี้กับแกไม่ได้ทราบนะครับคือว่าวันนี้ผมก็จะอ่านหนังสือ เออ ไป เอา เอา อุ้ย อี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  นี่ ไอ้กิมไม่สับสู้ดีนักสู้ดีนัก นี่ไปดิแกนี่ What the fuck หนังสือเล่มใหม่ <laughs> ก็จริงๆ อืม อืม โอ้ยไม่น่าพาแกไม่ทำเฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เลือกถูกจะด้วยบอกนี่เลือกดีจึงดีจึงเอ็ดอาทิตย์หน้า ว้าย กระตุก ปลาโอ้โหงู ติด เลิกผิดชีวิตเรื่อง <laughs> นี่ฮะเด็กๆกันกับผมนะไม่สาวน้อยโอเค ฮะ ไม่เอา ปักหวย เฮ้ยบอยผมหายใจไม่ออก <laughs> แม่สาวน้อยมาสมวิวกับผมหน่อยได้ค่ะแม่หนุ่มน้อย เดี๋ยวสมแบบตัวเอง ไม่ได้เอาเฮ้ย แม่หนุ่มน้อย ไม่เนอะ ทุกคนน่าจะมาเอ้ย เฮ้ยแล้วผม มา บอกว่าสันใช่ไหมแต่ไอ้อีนี่หัวเราะลูกหัวเราะ เฮ้ยหงุดหงิด ไอ้ เออ เอ้ยเอ้ยบอยบอยเอ้ยเอ้ยไม่เอา เออ
โอ้ยอย่างน้อยน้อยโอ้
อะไรของคุณ นี่นะเตอร์นี่แล้วเตอร์นี่แล้วนี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยสำเร็จตัวเองนี่วะเฮ้ยเฮ้ยไปไปเออ เออโอ้โทษโทษ sorry นี่ไปแล้ว เฮ้ยสงบ โอ้โหซุปเปอร์ซุปน้ำมันโลฉันนะ เออคนอะไรซุปซุป
ไอ้อะไรอะ
อีหลังเฮ้ย อะไร ไป มาก มาก ไว้